สวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ก็มาพบกับคุณครูพงศกรอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใน ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราเรียนกันใน เรื่องของ การฟังการดูและการพูดนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมา สรุปนะครับ พูดเกี่ยวกับมารยาทในการฟังการดูและการพูดนะครับ เมื่อนักเรียนสามารถ ปฏิบัติการฟังการดูการพูดประเภทต่างๆได้แล้วนะครับ เราควรที่จะรู้มารยาทนะครับ เรามาดูมารยาทในการฟังและการดูกันก่อนนะครับ มารยาททางสังคมของการฟังและการดูนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ หนึ่ง เราต้องให้เกียรติผู้พูดนะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ฟังหรือผู้ดูเนี่ย เราต้องให้เกียรติผู้พูดนะครับ ไม่มีการ ชักสีหน้า ไม่มีการพูดคุยเสียงดังอะไรรบกวนผู้พูดนะครับ สอง แสดงความขอบคุณเมื่อผู้พูดพูดจบหรือจบการดูนะครับ อาจจะขอบคุณด้วยถ้าเขาให้เราเป็นตัวแทนในการกล่าวขอบคุณก็ต้องกล่าวขอบคุณ แต่ว่าถ้ามี คนชมเยอะเนี่ยอาจจะแสดงความขอบคุณด้วยการปรบมือครับ เป็นต้นนะครับ ต่อไป ข้อสามนะครับ ระหว่างการฟังและการดูควรอยู่ในความสงบ ไม่ส่งเสียงดังหรือลุกเดินไปมานะครับ เป็นการรบกวนผู้อื่น อันนี้ ไม่สมควรเลยนะครับ ต่อไปข้อสี่ สำรวมกิริยาและเก็บความรู้สึกไม่แสดงปฏิกิริยารุนแรง หากฟังและดูในสิ่งที่ขัดต่ออารมณ์และความรู้สึกของเรา นะครับ ถ้าเขาพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบอย่างเงี้ย เราก็ควรเก็บความรู้สึกไว้นะครับ ไม่ควรไป โต้แย้งนะครับ โต้แย้งหรือแสดง สีหน้าที่ไม่พอใจ นะครับ ควรให้เกียรติผู้พูดนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อห้านะครับ หากมีข้อสงสัยขณะฟัง และดูนะครับ ก็ควรถามเมื่อมีโอกาส เช่น หลังจากที่เราฟังบรรยายเสร็จแล้วเนี่ย ผู้บรรยายนะมักจะบอกว่า ในตอนท้ายนะครับ ในตอนท้ายการบรรยาย มักจะบอกให้เรา ถามคำถาม ที่สงสัยนะ ไอตอนเนี้ย ส่วนใหญ่จะไม่มีคนถามนะครับ เนื่องจากอยากรีบกลับบ้านหรือว่าอายอะไรเป็นต้นนะครับ นักเรียนก็ควรถามนะครับ ถ้ามีโอกาส ว่าไม่เข้าใจอย่างไร ต้องการข้อมูลด้านไหนเพิ่มเติม หรือว่าในระหว่างที่เรากำลังฟังหรือดูอยู่เนี่ย เราอาจจะยกมือนะครับ ยกมือ ถ้าผู้พูดนะ เห็นเรายกมือ เขาก็ จะให้โอกาสเราในการถามคำถามนะครับ ข้อหกนะครับ มีความอดทนต่อความไม่สะดวกสบายในขณะที่ฟังและดู บางทีอากาศอาจจะร้อนไป เย็นไปนะครับ เราก็ต้องมีความอดทนนะครับ ไม่แสดงสีหน้าไม่เอา กระดาษเอาสมุดขึ้นมาพัด ไม่เอา อะไรอ่ะ ไม่มีการยืดเส้นยืดสายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อาจจะดูไม่ดีเหมือนเราไม่ให้ความสนใจในการฟังและการดูนะครับ ข้อเจ็ดเนี่ยไม่แสดงอาการเบื่อหน่าย ดูหมิ่น หรือปรามาสผู้พูด หรือผู้หรือการดูนะครับ บางทีเขาอาจจะพูดเสียงเรียบไปนะเสียง เสียงไม่ ไม่ไม่มีความตื่นเต้น เราก็ไม่ควรไปแสดงความเบื่อหน่าย ควรจะตั้งใจฟังเขา บรรยายฟังเขาบรรยายจนจบ นะครับ เพราะว่าบางทีผู้พูดหรือผู้บรรยายเนี่ย เขาต้องการมาให้ความรู้เราโดยตรง อาจจะไม่ใช่นักพูด แต่ว่ามีความรู้ที่สามารถเอามาถ่ายทอดให้เราได้ เราก็ควรเปิดใจรับตรงนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้มารยาทในการฟังและการดูละ หากวันหนึ่งนะครับ หากวันหนึ่งเรา ได้ไปอยู่ในฐานะของผู้พูด ผู้พูดผู้บรรยายเนี่ย ควรจะมีมารยาทอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองมาศึกษาดูนะครับ มารยาทในการพูดก็คือกริยาวาจาที่เรียบร้อยถูกต้อง งดงามตามแบบแผนของสังคม มารยาทเป็นคุณสมบัติประจำตัวของผู้พูดที่มีส่วน ทำให้ผู้ฟังเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อผู้พูดนะครับ ในฐานะที่นักเรียนเป็นผู้พูดนะ นักเรียนควรมีมารยาทดังนี้นะครับ หนึ่ง มารยาทในการแต่งกายนะครับ นักเรียนก็ควรแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อยเหมาะสมกับกาลเทศะ นะครับ เช่นงานนี้เป็นงานเกี่ยวกับงานวัฒนธรรม นักเรียนอาจจะแต่งกายเกี่ยวกับชุดพื้นเมืองนะครับ ไปบรรยาย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปข้อสอง มารยาทในการแสดงออก นักเรียนก็ควรยืนหรือเดินให้สง่าผ่าเผย นะครับ เวลาเราบรรยายเนี่ย เราอาจจะนั่งหรือยืนก็แล้วแต่นะครับ ก็ควรทำให้ มันดูสง่าผ่าเผยนะครับ ไม่ก้มหน้าไม่หลังค่อมอย่างเงี้ยครับ ข้อสาม มารยาทในการใช้คำพูด นักเรียนก็ควรพูดให้สุภาพ มีเหตุผล ออกเสียงให้ชัดเจนนะครับ เวลาพูดบางคำเนี่ย เราอาจจะมีอารมณ์ใช่ไหมมีอารมณ์โมโหอารมณ์อะไรควรระงับไว้ไม่ควรใช้คำที่หยาบคายนะครับ ข้อสี่ รักษาเวลาในการพูดนะพูดตามเวลาที่กำหนดอย่างเคร่งครัด เช่นเขาเชิญให้เราบรรยายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ควรทำเวลาให้มันอยู่ภายในหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเราเกินเวลา หรือเสร็จก่อน มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้กำหนดการที่เขาวางไว้เนี่ย เกิดการเลื่อนได้นะ บางทีอาจจะไม่ทันรับประทานอาหารเที่ยง หรือว่า อาจจะทำให้ผู้บรรยายที่จะต้องบรรยายต่อจากเราเนี่ย ต้องเลื่อนเวลาไปอีกนะครับ เขาก็จะต้องรอนะทำให้เสียเวลานะครับข้อห้า ควบคุมอารมณ์นะครับรู้จักควบคุมอารมณ์แล้วก็แก้ปัญหาอย่างมีสติ บางที เวลาเราไปบรรยายเนี่ย ไมค์อาจจะเสีย ไมค์อาจจะเสียหรือว่าลำโพงอาจจะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยเราควรจะควบคุมอารมณ์ไม่ควรไปตำหนิ ไม่ควรไปว่าให้กับทีมงาน ที่เขาเป็นคนควบคุมเครื่องเสียงนะอาจจะ เราอาจจะเดินไปบอกเขาดีๆนะ หาทางแก้ปัญหาร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อหก รับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นของผู้ฟัง ก็ รับฟังนะก็แสดงปฏิกิริยาให้เหมาะสมนะครับ มีเหตุผล นะเวลาเขาถามอะไรมาเนี่ย ก็ควรตอบอย่างมีเหตุมีผลไม่ควรใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาวิเคราะห์มารยาทในการพูดกัน นะครับ ดูนะ วินัยชอบพูดคำกำกวมสองแง่สองง่ามเนี่ย เป็นมารยาทใน ในการใช้คำพูดใช่ไหม ต่อไปเกียรติหงุดหงิด ใส่ผู้ฟังที่ถามเซ้าซี้ ก็ควรมีการควบคุมอารมณ์นะครับไม่ควรไปแสดง อาการหงุดหงิดให้ผู้ฟังที่ถามเรา แบบเซ้าซี้นะครับ ข้อสามสุรางยึดมั่นในความคิดของตนเองแม้ผู้ฟังจะทักท้วงก็ตาม อย่างเงี้ย ก็ควรจะทำไม รับฟังข้อเสนอแนะและความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับไม่ควรเอาความคิดของตนเองเป็นที่ตั้งนะครับกมลยืนเอามือล้วงกระเป๋าขณะพูดบนเวทีอันนี้เป็นเรื่องของกิริยามารยาทใช่ไหมการแสดงออกนะครับ ก็ก็ควรรู้นะครับควรรู้ตัวรู้สึกตัวเราตลอดเวลาว่าเราอยู่บนเวทีควรปฏิบัติตนยังไงให้ดูสง่าผ่าเผยนะครับ ข้อห้าเจี๊ยบสวมสูทสีสุภาพเมื่อเป็นพิธีกร บนเวที อันนี้ก็เป็นการแต่งกายนะครับก็ถือว่าเจี๊ยบทำได้ดี นะครับแต่งกายให้สมกับ การเป็นพิธีกรนะสูทนี่ก็ถือเป็น เสื้อสูทสีสุภาพนี่ก็ถือเป็นชุดสากลนะครับ ดูนะลักษณะมารยาทที่ดีและไม่ดีในการพูด ดูการแต่งกายก่อน นะครับการแต่งกายมารยาทที่ดีเนี่ยจะต้องแต่งกายให้มันสุภาพเรียบร้อยเสื้อผ้าเหมาะสมกับบุคลิกภาพและกาลเทศะ ส่วนมารยาทที่ไม่ดีก็จะเป็นประเภทแต่งกายที่สกปรก ใส่รองเท้าไม่หุ้มส้น สวมหมวกใส่แว่นกันแดดหรือว่าอาจจะแต่งกายแบบวัยรุ่นนะไม่ให้เกียรติ กับผู้ร่วมงานนะที่เป็นผู้ใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะต่อไปการแสดงออกนะมารยาทที่ดีในการแสดงออกก็จะต้องมีบุคลิกภาพที่สง่าผ่าเผย มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มกวาดสายตาไปยังผู้ฟังอย่างทั่วถึง นะการแสดงออกที่มีมารยาทที่ไม่ดีก็จะเป็น เช่นการยืนพักขาเอามือล้วงกระเป๋าแสดงสีหน้าที่เคร่งเครียดตลอดเวลาหลบสายตาของผู้ฟังอันนี้เป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับ เรามาดูการใช้คำพูดบ้างนะมารยาทที่ดีระหว่างใช้คำพูดเนี่ยในการใช้คำพูดก็จะต้องใช้ภาษาที่สุภาพนะเสียงดังฟังชัด นะนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงน่าเชื่อถือส่วนมารยาทที่ไม่ดีก็จะเป็นพวกคนที่ใช้คำแสลงคำกำกวมนะพวกเนี้ย นะออกเสียงไม่ถูกต้องนะพูดไม่เป็นเหตุไม่เป็นผลนี่ถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดี ในการรักษาเวลานะครับมารยาทที่ดีในการรักษาเวลาต้องมาถึงสถานที่พูดก่อนเวลา นะครับไม่ควรให้คนฟังมารอเรา นะเราควรไปถึงก่อนไปเตรียมการอะไรก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ไม่พูดสั้น หรือยาวเกินไปนะควรพูดอยู่ในเวลาที่เขากำหนดให้นะครับนะ ต่อไปมารยาทที่ไม่ดีในการรักษาเวลา มาถึงสถานที่พูดก็สาย นะให้คนมารอนะพูดไม่ตรงประเด็น เนื้อหาไม่ครบถ้วน แล้วก็พูดเกินเวลาที่กำหนดนะ ต่อไป การควบคุมอารมณ์นะมารยาทที่ดีก็ควรจะไม่แสดงอารมณ์โกรธแก้ปัญหาด้วย สตินะ ยินดีตอบคำถามเมื่อผู้ฟังยกมือถาม นะครับส่วนมารยาทที่ไม่ดีในการควบคุมอารมณ์เช่น หงุดหงิดโมโหง่ายนะต่อว่าผู้ฟังที่ซักถาม หรือว่าไล่ผู้ฟังที่คุยกันนะ ส่วนเรื่องของการรับฟังข้อเสนอแนะ และความคิดเห็นของผู้ฟังนั้นควรมีมารยาทที่ดีคือมีเหตุผล ไม่ยึดมั่นในความคิดของตนเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้ฟังได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ส่วนมารยาทที่ไม่ดีนั้น ก็ จะเป็น ประเภทที่ว่าไม่มีเหตุผล ไม่เชื่อความคิดของคนอื่นไม่เปิดโอกาสให้ผู้ฟังแสดงความคิดเห็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นมารยาทที่ไม่ดีนะครับ เอาละครับก็จบนะครับการ บรรยาย เกี่ยวกับ มารยาทในการฟังการดูและการพูดนะครับ คุณครูก็จะขออนุญาตสั่งงานนักเรียนนะครับ เอานะครับสำหรับงานที่คุณครูจะสั่งพวกเรานะครับ ก็เป็นงานในหนังสือแบบฝึกหัดแม่ไก่นะครับให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็จะมี โจทย์ปัญหาให้เรานะครับเกี่ยวกับเรื่องมารยาทในการฟังการดู แล้วก็มารยาทในการพูดนะครับก็ให้นักเรียนนะครับเขียนมารยาทในการฟัง การดูและการพูดลงไปในช่องว่างนะครับ ถามว่าเอาที่ไหนก็เอาจากที่คุณครูได้บรรยายให้พวกเราฟังไปเมื่อกี้นะครับหรือว่านักเรียนอาจจะเปิดในหนังสือ เรียนภาษาไทยดูก็ได้นะครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทำงานให้เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ ปิดภาคเรียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ สอบกันแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนทำงานที่ยังค้างอยู่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณครู จะได้เรียกตรวจเป็นลำดับต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็ต้องขอ ลานักเรียนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ